มาแล้วครับตามคำเรียกร้องสำหรับเรื่องราวของพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์บุกไปแพ้ให้กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในกลุ่ม บี นะครับและในนัดนั้นเองนะครับมีดราม่าเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็ทำให้สารัชอยู่เย็นเนี่ยค่อนข้างจะเสียใจมากๆเนื่องจากว่าทีมชาติไทยของเราสามารถต่อกรและก็สู้กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียได้อย่างสูสีและก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะด้วยแต่ว่าเจอการตัดสินของผู้ตัดสินชาวจีนแบบที่เราเห็นไปนั้นนะครับหลังจากจบเกมนะครับก็มีแฟนบอลชาวไทยรวมไปถึงแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรานะครับให้กำลังใจตังสารัชอยู่เย็นในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงมีการแชร์ภาพให้กำลังใจสารัชอยู่เย็นอีกด้วยวันนี้นะครับแอดมินเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับหลังจากที่เดินทางพร้อมสโมสรกิเลนผยองของเรามาเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมที่แคมป์ เอส ซี จี ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีนะครับตามคำเรียกร้องของแฟนคลับกิเลนผยองที่อยากจะฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันครับ กลับเข้าสู่สโมสรอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่
<laughs> ใช่ใช่ให้มันเดินทางเนาะ
ใช่
อากาศเขาว่ากันว่ากาตาร์กับซาอุนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน
กาตาร์นี่ร้อน
ร้อน
ร้อนแต่ว่ามีเหงื่อ
ร้อน อ่าใช่ แต่ว่าไปซาอุจะร้อนแบบ
แต่พอมา ไม่มีเหงื่อ
ใช่ แสบคอนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับหายหายเครียดหรือยัง
หายยัง <laughs> หายแล้วพี่
หายแล้วนะไม่คิดมากนะ
ครับ ไม่ไม่
ครับรู้สึกยังไงบ้าง เราไม่พูดถึงเกมวันนั้นแต่ว่าพูดถึงจบเกม มีคนแท็กรูปตังให้กำลังใจตังเยอะมากเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่ให้กำลังใจอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่า คือมันก็มันก็จบไปแล้วอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปเก็บมาคิดอะไรเงี้ย
อืม
คือโอเคมันเป็นประสบการณ์ของเรา
ครับ
แต่ว่า ไม่ได้คิดมากอะไร แต่ว่า อย่างซาอุ เราก็เล่นดีเกือบทั้งเกมอะไรเงี้ย ทุกคนเล่นดีเกือบทั้งเกม
อืม
เล่นได้ตามแท็กติกอะไรเงี้ย แต่ว่า คือมันก็มีมีจุด โอเคมันอาจจะห้าสิบห้าสิบแหละฟาวล์อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมาตรฐานของผมมันจุดโทษอะไรเงี้ย ไอ้สองลูกที่เราควรจะได้มันก็ต้องได้
อืม อืม
มันมันเสียดายตรงนี้มากกว่า
ครับแล้วหลังจากนั้นพี่แกก็ไปจุดโทษอีกสองลูก
<laughs>
<laughs> สองลูกกับอิรักอีก
ดูดูไฮไลท์แล้วพี่
ครับ เออ
ครับ
ครับได้คุยกับเพื่อนรักฮาร์ปไหมฮะเพราะว่าอยู่นี่ฮาร์ปเองก็บอกว่าได้คุยกับตังนะ
ก็มันมันก็ส่งไลน์มาหาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า ให้กำลังใจ
ครับ
ครับผมบอกว่า ฮาร์ปมาบอกกับแอดมินเองบอกว่าเออที่ตังร้องไห้นะไม่เกี่ยวกับว่าโดนใบแดงอ่าบอกว่าจริงๆแล้วเสียใจเพราะว่าสู้ได้
ว่า เป็นไร อ่าใช่ใช่ใช่
สู้ได้แต่ไม่ได้สามคะแนนแค่นั้นเอง
สู้ได้ใช่
ก็เลยทำให้พลาดอดเล่นกับญี่ปุ่นเลยเสียดายไหม
ก็เสียดายอะพี่แต่คือ
ครับ
คือที่ผมผมโดนใบเหลืองตอนหลังอะคือคือเหมือนแบบ คือผมเข้าไปถามก่อนว่า
อืม
โอเคทำไมครึ่งแรกพวกเราไม่ได้จุดโทษอะไรเงี้ยแต่โอเคพอ
อืม
พอเขา ไม่ตอบคือเขาก็โนอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ผมก็เลย
อืม
โมโหอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวงด
ก็นั่นแหละมันก็เป็นประสบการณ์ของผมอะไรเงี้ย
เอ่อ งดไม่กินอาหารจีนสักสามเดือน
ผมไม่กินอยู่แล้วผม
<laughs> เสียดายครับจริงๆหลายคนอยากให้ตังเล่นเกมกับญี่ปุ่นเพราะอยากจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเรา
<laughs>
full team แล้วเราจะอยู่มาตรฐานตรงไหนของเอเชียนะฮะแต่วันนั้นก็ไปดูใช่ไหม
ก็เสียดายไปดูครับไปดูก็อยู่กับทีมตลอดครับเขาพี่โก้ยังไม่ได้ให้กลับอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไปดูก็ ก็ยอมรับเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเขาระดับโลกแล้วก็
ครับ เออ
คือผมว่าเราต้องเรียนรู้อีกเยอะว่าเราจะสู้เขาไงเราต้องมีวิธีการเราต้องมีระบบที่ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ผมว่า
อืม ครับถึงมีตังอยู่ในทีมวันนั้นก็
คือทุก โอ้ผมก็สู้ไม่ได้หรอกพี่
<laughs>
<laughs> เอออาจจะหนักกว่าเดิมด้วย
อาจจะหนักกว่าเดิม
นั่นแหละคือเราเราคือเหมือนเราทุกคนน่ะยี่สิบสามคนมัน
อืม
มันต้องเป็นแนวทางเดียวกันน่ะผมว่า
ครับ
บางคนจะไปแบบ เข้าใจอีกอย่างหนึ่งในระบบเงี้ยมันก็ไม่ถูกมันก็
อ่า
มันก็ไม่ได้แล้วอย่างคนสิบคนเล่นอย่างนี้อีกอีกคนนึงแตกออกไปเงี้ยมันก็
อื
มันก็ไม่ได้แล้วผมว่ามันมันต้อง
ม
มันต้องเรียนรู้ใหม่อะไรเงี้ย
คือ คือญี่ปุ่นเขามีความเข้าใจเกมสูง
ในเรื่องระบบ ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วเรื่อง body รูปร่างล่ะบางคนก็ไม่ได้สูงมากนะแต่หนา
ผมว่ามันมันมัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีระบบที่แบบดี
อืม อืม
ระบบที่แบบการเข้าใจเกมของเราอะไรเงี้ยคนนี้หมุนตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันมันก็สู้ได้อะมันก็สู้ได้อย่างแล้วอย่างน้อยผมว่าทีมเราเล่นบอลกับพื้นได้ดีอะไรเงี้ยทีมชาติไทยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมว่ามันก็น่าจะสู้ได้แหละ ครับ
อือฮึ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยไปคิดในเกมที่จะบุกไปเยือน ยู เอ อี
<laughs> ก็เหนื่อยทุกเกมอะพี่ <laughs> ก็เขาโอ้โหเรา
<laughs>
ก็ก็ต้องบอกว่าเราเราเราเป็นน้องใหม่อ่ะพี่บอลโลกคัดเลือกอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่า
อืม
โอ้โหทุกคนจะไปหวังสูงว่าเราเฮ้ยจะไปเล่นบอลโลกปีนี้มันมัน
ครับ อ่าครับ
ผมว่ามันยังอีกไกลอ่ะมันต้องพัฒนาตั้งแต่เยาวชนเลยไม่ใช่ว่า
ครับ อื
โอเคพอ
ม
รุ่นนี้ทำผลงานดีแล้วมีความหวังทุกคนคาดหวังจะไปบอลโลก
ครับ
แต่มันมันลืมลืมรายละเอียดที่ที่มันต้องต้องใส่เข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ น้องๆสิบหกปีหรือสิบสามปีเนี่ยก็ฟังพี่ตังเอาไว้นะครับเพราะว่าอนาคตอยู่ที่พวกคุณ
ใช่ใช่ผมว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเราเราวางแผนเราเอ่อพัฒนาอย่างจริงจังนะผมว่ามันก็มีสิทธิ์แหละเราไม่ได้เป็นทักษะทุกคน
<laughs> อืม
นักบอลไทยอะผมว่าไม่ได้เป็นรองต่างประเทศหรอก
ครับ
ครับ
ครับก็เกมญี่ปุ่นไม่ได้เล่นแต่ว่าเดี๋ยวจะได้เล่นเกมสุโขทัยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าอยู่บุกเยือนสุโขทัยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ฮะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันครับ
ครับ ก็วันนี้เพื่อนๆหลายต่อหลายคนอาจจะต้อง recovery แต่ว่าตังน่าจะซ้อมได้
ครับ โอ้ recovery ด้วยได้ไหม
โอ้วันนั้นเอ่อเพื่อนฮาเพื่อนฮาอุ่นเครื่องกับยูยี่สิบเอ็ดปีโอ้ไม่มีตัวเปลี่ยนเลย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มีตัวจะเปลี่ยนเลยโอ้แล้วเจอชัยวัฒน์บุราณพาทัวร์กันโอ้ <laughs> ครับ
ยี่สิบปีวิ่งวิ่งยับเลยดิ
<laughs> ไม่หรอก
ต้องโทรบอกตังกลับมาเล่นแล้ว
เออใช่ใช่
ไงให้กูกลับมาทำไม
<laughs> ครับแฟนคลับหลายคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของพี่ตังก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับตอนนี้ครับสุดท้ายพี่ตังฝากขอบคุณแฟนบอลชาวไทยหน่อยให้กำลังใจกันล้นโซเชียลเลยนะครับ
อ๋อไม่มี ก็ขอบคุณทุกคนแหละแล้วก็ อย่างสองนัดที่ที่เราเล่นมาอะไรเงี้ยก็แฟนบอลก็ก็ ดูกันเยอะ
อืม
ก็วันเจอญี่ปุ่นก็เต็มสนามอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ก็อยากให้ทุกคนอ่ะเชียร์เชียร์ต่อไปอีกอีกแปดนัดอะไรเงี้ยไม่ว่าผลผลงานเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคืออยากให้ดูว่าเนี่ยคือระดับเอเชียที่เขาเล่นกันจริงๆคือเล่นกันฟุตบอลที่แบบ
อือฮึ ครับ
เป็นระบบจริงๆแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพทุกทีมอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นทีมสายเราหรือสายอื่นก็ตามอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาเยอะๆไม่ใช่ว่า
อ่า ครับ
คือเราเราเพิ่งเพิ่งผ่านก้าวข้ามอาเซียนมา
อืม
อะไรเงี้ย
ครับก็
ครับเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาเยอะ
ครับก็ถือว่ารอบสิบสองทีมนี้มันคือกำไรสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติทุกคนที่ได้เรียนรู้
ๆใช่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 ผมอย่าลืมว่า <coughs> ทีมชาติไทยชุดเนี้ยอายุเฉลี่ยค่อนข้างน้อย
ครับ
อีกหลายๆคนก็ยังเล่นได้อีก
อ่า
อีกครั้งหนึ่งเลยด้วยซ้ำผมว่า
ครับ
ถึงแล้วแล้วถึงช่วงนั้นมันจะพีคพอดีแล้วเรา ระยะเวลาสี่ปี ที่ก่อนที่จะถึงครั้งหน้าเนี่ยผมว่าแต่ละคนก็จะได้ประสบการณ์มากขึ้นและครั้งเนี้ยผมว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่ดีของของพวกเราด้วย ครับ
โอเคครับนี่คือพี่ตังที่สระบุรีนะครับอยู่กับพี่ฮาร์ปนะฮะ
อยู่ไหมน่าเบื่อนะ
<laughs> โอเคครับ
แหม่เส้นทางของทีมชาติไทยก็ยังเหลืออีกหลายนัดนะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในกลุ่ม บี นะครับก็ยังมีเวลาที่จะแก้ไขปรับจูนทีมให้ลงตัวในอีก แปด นัดที่เหลือหลังจากนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทีมของเราก็ต้องมาโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันก่อนวันอาทิตย์นี้นะครับจะบุกไปเยือนทีมสุโขทัยซึ่งสารัชอยู่เย็นก็จะกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับสโมสรกิเลนผยองของเราเกมที่จะเยือนสุโขทัยในวันอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมเยือนที่ยากอันดับต้นๆของฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ของสโมสรกิเลนผยองของเราเลยทีเดียวละครับเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ช่วยลุ้นช่วยตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วครับวันอาทิตย์นี้ให้นักเตะกิเลนผยองของเราคว้าสามคะแนนกลับออกมาจากถิ่นสุโขทัยให้ได้นั่นเองครับ